สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิต มาอยู่กับในกลุ่มไลน์ VIP หน่อยนะครับผมนะ เราก็ นำเสนอในกลุ่มไลน์ก่อนเนาะว่ามีเราเปิดกลุ่มไลน์ก็ถ้าใครสนใจก็ทัก ID มาครับ ID เบอร์โทร ก็เมื่อวานนี้สายลูดเข้า สายเจาะ นะ กว่าจะมาก็ แต่มันก็เข้านะครับ กว่าจะมาก็นี่ครับผม ฮานอยปกติออก 05 เจาะเข้าครับ โอเค เราก็ถือว่าเข้าสายลูดสายเจาะ ถ้าเข้าแล้วแนวทาง Tomนิตก็หยุดนะครับผม นี่เราก็เปิดกลุ่ม VIP กลุ่มไลน์ ใครสนใจก็ทักเข้ามาเลยครับ มาเจอกันที่ไลน์ เข้าครั้งเดียวเนาะ ทักมาได้นะครับ ใครสนใจ เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาเจอกันอีกเช่นเดิม กับแนวทาง หวยฮานอย หวยลาว หวยฮานอยเนาะสำหรับช่อง Tomนิตค่ะ กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามไว้ครับ มาลงให้เช่นเดิมกับแนวทาง แล้วก็บางวันแล้วก็ติดฝนติด ธุระบ่ได้มากกับมี่นะครับผมนะ เราก็ไปเจอกันในไลน์นะครับ ทัก ID ทักเบอร์โทรไปครับผมเข้าครั้งเดียวนะ เลข Tomนิตนั่น มัน ได้คืนอยู่แล้วครับ ไม่ต้องว่าเสียดายครับผมนะ มันได้คืนอยู่แล้วครับ ถ้าเรามีทุนเล่นทุนตามนะครับผม ไม่ถ้าเขาแล้วก็หยุด ถ้าบ่เขาก็แค่ตาม มันได้คืนอยู่แล้ว สำหรับใครที่ชอบแนวทาง ตัวเลขของ Tomนิตเนาะ เราก็ไปลงให้ในไลน์นะครับ ชุดเต็มชุดเน้นนะ ตัวกันสำหรับวันนี้กันหน่อยสำหรับฮานอยวันอังคารนะ มาบ้างหยุดบ้าง ไม่ได้ลงบ้าง ติดธุระบ้าง ทั่วไปนั่นแหละครับผมนะ ถ้าจะให้ดีกับเขาไล่กลุ่ม VIP เลยครับ มาวันนี้แจกไปเลยกับสำหรับตัวกัน 80 80 กับ 89จัดไปครับ นะ บางที6กับ9ก็ตัวเดียวกันนะครับ บางทีให้แค่นี้บางที ออกตลอดนะ แล้วก็เป็นตัวกันนะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ถ้าใครอยากได้ตัวเน้นตัวแดงเข้าในไลน์จัดไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชม